สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้เมียวกับเสี่ยวสองคนนำพากันมาสะหวันนะเขตทุกคนพากันมาอย่างเนาะทุกคน แขวฮะก็เป็นสาวทุกคน มาเอาแขวออกทุกคนแล้วก็ติดตามมูลค่าว่ะ ถอนแขวอยู่สะหวันนะเขตราคาเท่าใดนะคะจะบอกราคาทีหลังนะทุกคนแต่ตอนนี้สองเสี่ยวจะมาเอาแขวออกทุกคนหาก็เป็นสาว เฮ้ยสบายดีเฮ้ย พากันขับรถจักรมาทุกคน เดี๋ยวพวกเราไปกินข้าวก่อนนะทุกคนตอนนี้พวกเราต้องถ่ายอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงเนาะชั่วโมงป้ายว่าซั่นนะ ตอนนี้เราก็มากินข้าวก่อนเอ้าลืมปิดเสียงพี่น้องบ่เป็นหยัง <laughs> โอเคไปให้ไปกินข้าวเขา ไป สวัสดีทุกคน หนาวหนาวทุกคนมื้อนี้นะหนาวแฮงก็เลยสิมากินอันนี้ขับรถจักรมาด้วยจ้า ทุกคนขับรถจักรมา มาฮอดสะหวันนะเขต มาแล้วจะมากินเฟอจะมาเฮ็ดแขวก็บ่ได้เฮ็ดแขวจักเทื่อ มากินเฟอกันเด้อพี่น้อง กินเฟอแคมของ ฝั่งทุนเป็นฝั่งไทยเด้อจ้า มีอาหารตามสั่งนำ
กินยังน้อง
มีตามสั่งบ่
รอพี่ตะเพอ
มีแต่เฟอเนาะ
อะไร
เอาเฟออันนะเป็นเส้นร่อนเด้อ
เออเออรอดเนาะ
โดยเฮ้ยของโตเอาแบบใด ของโตเฟอเลยบ่อ๋อ
เออหนึ่งรอดหนึ่ง
มาแล้วทุกคน กินก่อนไปเห็ดแขวนะไปเห็ดฟันเดี๋ยวไปทำฟันเสร็จแล้วกินข้าวก็บ่ได้เด้อเนาะทุกคน ทำใจนะจะไปเห็ดแขวทำใจ จะสิเป็นอะไร สบายดีอีกรอบทุกคนยังบ่ทันเราไปหอดใส พานางเสี่ยวเฮาพาอีเสี่ยวมาเลาะสะหวันนะเขตพออีเสี่ยวยังบ่เคยเห็นสะหวันนะเขตแต่เขื่อนนี่อีเสี่ยวนี่ <laughs> ยังบ่เคยเห็นจักเทื่อแม่นบ่เคย
บ่เคยเห็น
ในบ่ข้าวยังย่างเลาะแถวนี้ก่อนท่านผู้ชม โทรไปเสกแขวแล้วก็ยังบ่ทันละได้เพิ่นว่าเพราะว่าเพิ่นยัง อันนั้นอยู่เนาะเพิ่นยังเห็นลูกค้าเพิ่นอยู่ เฮาก็มาย่างเลาะไปก่อนทุกคน หน้าก็บ่ได้แต่งเขียนแต่คิ้วฝ่ามาแฮง โอ้ยนางเอาบุญเอากุศลนะเฮ้ยคุณนะ <laughs> เฮ้ยขามไทยเฮ้ยปะ ตอนนี้อากาศหนาวนะทุกคนค่ะอากาศบันหนาวนะคือสิได้โอเคกว่านี้อยู่เนาะ อันนี้หนาวหนาวจนแบบ มือแข็งไปเลยนะครับรถจักรมาฮะ เหือขำของ ว้าว ลมแห้งๆตะกี้ตะกี้นะมันสิเป็นแบบว่าแต่ฝั่งมันสิบ่ได้เกลี้ยงเดี๋ยวนี้เนาะทุกคน อันนี้เขาจะเอาดินออกมาถมออกดินถมออกถมออกแล้วก็เป็นตะฝั่งงามแนวนี้เลย ตะกี้บ่ได้งามปานนี้ เฮ้ย ขางามพอดีเฮ้ยเขาสิมีก้นแบบนี้เฮ้ย อุ้ย นั่งกินอิ่มๆมามาย่อยก่อน อากาศหนาวพี่น้อง อากาศหนาว ใส่ถุงมือใส่ยังทุกอย่าง นี่อยู่ในเมืองนะ <laughs> อยู่ในเมืองนะเดี๋ยวเพื่อจะไปเกี่ยวเข่านี่แหละ อากาศมันหนาว ลงตอนนี้ก่อนเลยมาตอนนี้ก่อนไหม อันนี้เห็นอะไรเห็นนะ โอ๊ยงับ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  เดี๋ยวหาบอลก่อนหาบอลก่อน อันนี้ออกกำลังกายเอายังมันอันนี้นะเฮ้ย อ๋อ เฮ้ยอันนี้เอาเอลเด้ออย่างเงี้ยเนาะ
อืม
ยังไง โอ้ไปเฮ้ย พร้อมก่อนพร้อมก่อน ดึบดึบดึบ เออ เฮ้ยคือกระซื้อผมไม่ใส่แล้ว นี่ก็มันเหาะได้นะเฮ้ย เออ
เพิ่นว่าน้องเพิ่นน่ะล้มเอ้ยยังได้แขวอันนั้น
บ่ขอเปิดบ่ขอเปิดแมสเด้อทุกคน ตอนนี้แก้มแก้มบวมแห้งนะตอนนี้เนาะเอาแขวออก <laughs> ราคา ราคาถอนฟันนะทุกคนเย็บสี่เข็มถอนเหล่มหนึ่งกับราคาพันบาทเนาะประมาณสามแสนห้าสิบพันกีบ สามแสนห้าสิบพันกีบแล้วก็ ตีเป็นเงินบาทกันหนึ่งพันบาท แต่ตอนนี้เมียวก็ขับรถมา ฮอด ไอเต็กทุกคน เจ็บแขวนำขับรถไปนำ <laughs> จะจะให้เพื่อนขับเพื่อนบ่ลงเพื่อนบ่ฮู้ทาง เพื่อนเพื่อนบ่ฮู้หนทาง ก็เลยขับเอง ตอนนี้ว่าบ่แจ้งนะทุกคน ตึงแขวเจ้าของเนี่ยมาถึง ตอนนี้กำลังสิย่างขึ้นห้างจ้า หลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจการถอนแขวถอนหยังมาเลยพี่น้อง ก็มาอยากให้กำลังใจเจ้าของก็เบิดเงินไปหลายเติบเนาะ ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ออกจากเฮือนมาก็เบิดเงินไปหลายเติบพี่น้องจ้าขนาดว่าขี่รถจักรมาเด้ออุ้ย รถยังมาเปิดประทุน พอกันแล้วพอกันอีกมันนี้สิอยู่ซ้อนมัดมือนะมันนี้นะบ่ฟ้าวพอรถเจ้าของเอง เฮ้ยฉากเพื่อนเพื่อนจะมีคนบ้านแล้วนะ ไอ้หน้าผากมันคืองามนะเนาะ
อืม
อุ้ยสีแดงอยู่เลยเฮ้ย ใบเท่าไหร่ก่อนใบเท่าไหร่ก่อนถึงเท่าไหร่ก่อน ห้าสิบพัน เออเดี๋ยวเฮ้ยเป็นใจขายจะได้เฮ้ย
ถ้าเป็นตัวยิ่งมาเลย จะมีเจ็ดสิบห้า
เออ อันนี้ก็คือกันเนาะอืม ไปกันเด้อ สวยป่ะเฮ้ย
งาม
ไปเบิ่งแว่นกันเด้อเฮ้ย
พับครึ่งหนึ่งก็ได้
อ้าว
อันนี้ก็งามนะเฮ้ย โอ้
แม่ค้าคนงาม
แม่ค่ะคนงาม
เอ้ย ใจเฮ้ย
เพิ่นได้วงเท่าไหร่ก็เพิ่นนะ
โอ้ยลดให้เพิ่นอันสามร้อยเพิ่น
อืมตัวคนที่สามสามร้อยห้าสิบสมบ่
แมน
อุ้ยกำไรจะงามเด้
แมนอันนี้คือเพชรเด้
วงใช้ก็กำไรนะ
อันนี้พันหาได้เพิ่น
ไว้
เบิ่งเห็นอันนี้เอาเออเด้
ผู้ใดผู้ใดสิซื้อให้เฮาบัดนี้
น่ะโอ้ยซื้อเอาเองนั่นแหละของขวัญปีใหม่เนาะ
เฮาเฮาต้องมีคน support ให้เฮาแน่เนาะ มีคน support ให้นะ
<laughs>
ผู้ใดสิซื้อให้ผู้ใดซื้อหมันให้
นี่เด้เฮ้ย ตัวนั้นชาแนลเด้เฮ้ย
อันนี้
ตัวนี้ งามเด้เฮ้ยเพิ่นขาวสะออนเด้
เสี่ยว ได้แหวนคนละวง บ่มีคนหมั่นกับหมั่นเจ้าของเองเนาะพวกเฮาอะนะเฮ้ยวันนั้น บ่ได้มีคนหมั่นคนหยังเลย โอ้ยตาสงสารเนาะสูเนาะพากันซื้อใส่เอง ขอประทานอภัยทุกคนเนาะที่เฮ็ดเป็นภาพไวๆแนวนี้ เพราะว่าเพลงมันติดลิขสิทธิ์เนาะทุกคน อืม หลังจากที่พวกเรา ย่างเลาะทั่วไอเต็กแล้วล่ะเนาะพวกเราก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อท่านผู้ชมทุกท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อท่านผู้ชมทุกท่านไว้ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อสบายดีบ๊ายบาย เว้าแฮงบ่ได้เนาะเจ็บโป่งแก้ม <laughs>